ดีค่ะ มื้อนี้วันที่วันพระที่สิบเก้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เห็ดฟางออกมาวันมื้อนี้ก็ออกมาเป็นวันที่สิบสี่แล้วค่ะ ออกซุมื้อเลยค่ะสิบสี่มื้อแล้วเด้อค่ะเห็ดเฟืองออกค่ะนี่ค่ะเห็ดแค่นี้ค่ะ เอาเฟืองก่อนนะคะมาวางวางไว้แล้วก็หดน้ำ หดน้ำเอาอ่อน เอาเอาขี้งัวห้อยห้อยห้อยหดน้ำหดน้ำขี้งัวมีน้ำมันขี้งัวก็หดไปค่ะ หดหดไปก็ได้เห็ดเฟืองค่ะแล้วก็แต่ว่าถ้าให้ได้หลายนะคะ นี่คือเอาเสื่อค่ะ เอาเสื่อมาห้อยห้อยห้อยรอบๆข้างๆยัดยัดเข้าไปพร้อมเด้อค่ะ ถึงจะได้ผลผลิตหลาย ถึง แต่ว่าถ้าบ่มีเสื่อก็เฮ็ดแบบวิธีนี้ก็ได้ก็ได้ แต่ว่ากะสิอาจจะบ่ได้หลาย ค่ะบ่ได้หลายคือจังคือคือจังเฮาเอาอันเอาเสื่อเห็ดมาห้อยค่ะ มาห้อยมายัดค่ะ นั่นดีมาอีกแล้วเห็นบ่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ บ่เห็นเด้อค่ะเมื่อวานนี่ก็ คิดว่าสิบ่ออกก็ออกมาซุมื้อค่ะนี่ค่ะพอดีละแกงเก้ใส่หน่อไม้เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้พอดีฝนตกๆค่ะ แม่เพิ่นอยากได้แกงพุ่นนะคะเมื่อวานกะอันผู้มาชมสวนกะ พอดีเก็บค่ะ พอดีแบ่งให้แบ่งให้ผู้มาชมสวนพร้อมดอกแยงสิเลยค่ะเมื่อวานเนี่ยโอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกแตกแตก วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะบ่งามไปให้แม่มีอีกบ่มีอีกบ่โอ้พี่ก็มีค่ะ ออกอยู่น้ำดินค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะนี่เห็ดเฟืองออกอยู่น้ำดินค่ะ นี่ ออกอยู่กับดินอีหลีค่ะ เห็นบ่ค่ะชัดเจน นี่ค่ะ อ่าสุดยอดเลยค่ะ ค่ะเสือเห็ดเฟืองอินทรีย์นะคะ ได้ผลดีค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ออกน้ำดินชัวร์เลยค่ะ นะคะ เก็บอีกต่อไปค่ะ memory ใกล้จะเบิดแล้วค่ะ นี่บ่มีบ่ลุ้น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  โอเคค่ะ ถ้างั้นกะ เดี๋ยว memory เต็มสวัสดีค่ะ